โกคูยังคงรวบรวมพลังงานสำหรับบอลเกงกิต่อไป พิกโกโลพยายามถ่วงเวลาฟรีเซอร์อย่างกล้าหาญ เขาโจมตีฟรีเซอร์โดยระเบิดพลัง แต่ฟรีเซอร์ก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆ เขาโจมตีพิกโกโลอย่างไร้ความปราณี บนดาวของเจ้าพิภพยำฉา เทจินฮังและชาวศึกเริ่มต่อสู้กับกองกำลังกินิว โดยยำฉาต่อสู้กับริคูม เทจินฮังต่อสู้กับบาต้าและจี๊ด ชาวศึกต่อสู้กับกลูโด ในตอนแรกดูเหมือนว่ากองกำลังกินิวจะมีความได้เปรียบ แต่ในไม่ช้าทีมนักรบแซดก็ตระหนักได้ว่าการฝึกวิชากับเจ้าพิภพได้เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก และพวกเขาก็พลิกสถานการณ์ใส่วายร้ายที่เสียชีวิตไปแล้ว พิกโกโลถูกโจมตีจนเพลี่ยงพล้ำ ถูกทุบตีจนลุกขึ้นยืนแทบไม่ได้ ฟรีเซอร์เตรียมที่จะจบพิกโกโล แต่โกฮังและคุริลินต่างยิงพลังระเบิดใส่ฟรีเซอร์ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาตกใจเลยแม้แต่น้อย พิกโกโลแสดงความประหลาดใจและประทับใจที่ทั้งสองทำเช่นนั้น แม้ว่าจะเหลือพลังอยู่ไม่มากก็ตาม